ซื้อก่อนน่ะ
เออ ตุเจ้ามาไกลสิบอกอยู่ดอกและตนตุเจ้าว่าซั่นเด้เพิ่นว่านั่นน่ะ
คนขายทีมบ่
เว้าสองคนบ่อย่าปาก อัน คนหนึ่งอยู่ไกลๆก็บอกว่าเออแม่นอยู่ดอกว่าซั่นเด้ได้แล้วว่าซั่นเด้ มาไกลบอกซุมอยู่ไกลซุมอยู่ไกลมาก็สิบอกเบิดซุคนล่ะมั้งคันเขาเจ้าถามเนาะ
เออ แม่นแม่น
คันผู้ใดซอกแซกถามนะ เขาเจ้าก็สิบอกกระซิบบอกอยู่ดอกคิดว่านั่นน่ะ
บอกอยู่ดอก บ่บอกแต่ ลง YouTube
เพิ่นว่าตัว
<laughs> อย่ามันดัง
<laughs> ย้านมันดัง
เออหาซื้อบ่ได้
เคาะเจาะจงวงในแต่ก็ไปฟังนำกันอีกวันที่1เนาะค่ะท่านผู้ชม เอ้ยวันที่31วันที่31เช้าเลยไปนอนอยู่พุ่นมาเฮา ฉันก็ไปตั้งแต่6 โมงเช้าไปถึงพุ่น2 โมงพอดีเนาะ
รถเต็มแล้วแม่
เอารถเต็มแม่นบ่
อืมรถเต็ม นอนก็ได้ทุกมื้อแลง
บ่ให้ไปนอนอยู่พุ่นไปนอนอยู่บ้านเฮฮา
นอนอยู่ที่หลักเลย
<laughs> เอ้ยนอนรีสอร์ทเฮฮาบ่ฮะ ใหญ่ใหญ่สินบ่ฮะ
ป๊าดนกบินเรียงกันอยู่นั่นน่ะ
หยุดเรียนได้บ่ เอานี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิบอก กระซิบกระซิบบอกนกน้อย
อืม
อืม
เออ
เดี๋ยวฟังนำกัน
สามอัน316613
316613
แม่น
อืมแล้วเราก็
631นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะ 316นี่ล่ะ
กระซิบบอกนก ว่า
สามตัวนี่ล่ะ
มื้ออื่นไปโรงเรียนนำอื่นที่31
อืม อืม
ก็สิบ่ได้ไปดอก
นกน้อยไปโรงเรียน บอกเขาเจ้ามื้อนี้ล่ะ
316
หูมาจั่งใดก็บอกจั่งซั้นล่ะผิดถูกอย่าว่ากันเนาะ
613 แม่นค่ะ
เพราะว่าเขาเจ้ากระซิบมา
เราหาแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ
เออ ไปเจาะลึกเมื่อวานนี้ได้ไปสืบข่าวก็ขออนุญาตเด้อค่ะที่ลงก่อนลงก่อนมื้อหนึ่งบ่เป็นหยังดอก แม่นบ่ล่ะ
<laughs> แม่น
มันตรงกับเลขเพิ่นบ่
เออแต่ว่ามันสิตรงบ่มื้ออื่นเราต้องไปเบิ่ง
อืม
มันสิแม่นบ่หรือเพิ่นตั๋วเรา
ค่ะ
คนที่บอกนั่นแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออ
แม่น
คนที่บอกนั่นสิตั๋วเราหรือมันสิเป็นของแท้ก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่น
แม่นจ้ะ
โอ้ยแต่ว่ามื้อวานนี่มานกน้อยเอ้ย เพิ่นปู่เพิ่นมีอาการเจ๊แดงเห็นกับตาแล้ว
อืมเมื่อวานน่ะ
อืม
ปู่มีร่าง
เทียมปู่บ่
อืม
ปู่มีร่างอีหลีโอ้ยมีกายทิพย์อีหลีล่ะ
อยู่ซื่อๆก็ร้องเออขึ้น
อืม
เออ
ด่าเบิดว่า
อืม
อืม
เพิ่น
ว่า
โอ้ต้องกัน เห็นเอง เพิ่นอยากเทียมไผเพิ่นก็เทียมเพราะว่าเพิ่นมีตัวตนคือเพิ่นย่างอยู่ในบริเวณงานตลอดน่ะ
อืม
เดี๋ยววันที่1เพิ่นอาจสิไปกองสลากคืองวดก่อนเห็นบ่
แม่นแม่น
เพิ่นว่าไปกองสลาก
ปู่เป็นหยัง ปู่เรื่องมันต้องผมแต่ข่อยว่าเนี่ย
ผู้ใด
ปู่นั่นน่ะ ปู่อยู่วัดบ้านโจมศรีเหลียวไปไสเลี้ยวตัวข่อย เป็นหยังบ่เนี่ย
<laughs> บ่เข้าไปหาเพิ่นเว้ย
แม่นบ่
บ่เข้าไปกราบเพิ่นเว้ย
มันรู้แล้วเนาะ
จักผู้ใดมาทายเพิ่นบ่รู้จัก
ไผ
อืม
เพิ่นบ่รู้จักเข้าไปหาเพิ่นนี่แหมไปแนะนำตัวเพิ่นนี่แหม
แม่นบ่
อืม
อือ ท่านผู้ชมให้กำลังใจพวกเฮาเฮาสิไปวัดปู่
ค่ะ วัดปู่364
364
จ้ะ
กับปู่อั่น กับตะเคียนอัน
ย่าตะเคียนปทุมทอง
ย่าตะเคียนวัด ที่ตาวนารามแหม
จ้ะ
ไปกดเงินให้นำนายพหัส
ย่างไปละคุณ
เอาย่างไปแล้วย่างมา เห็นย่างมาอยู่นะ มันสิมีพ่อให้ปู่บ่เฮ้ยเงินปู่ก็5,000
ค่ะ
5,000กว่า เดี๋ยวอ่านรายนามผู้บริจาค
แม่น
เนาะท่านผู้ชม
แต่ว่าเจ๊แดงไปอั่นสรุปหวยแล้วแม่นบ่มื้อเช้านี้ปล่อยลงแล้วแม่นบ่
สรุปแล้วสรุปแล้ว
เอาไปเบิ่งเด้อค่ะช่องเจ๊แดงคนเดิม
นี่ได้มึง เอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่เอานกน้อย
เอา
อ่านให้เพิ่นฟัง
สรุป
ปู่388มาล่าสุดเด้อเพิ่นบ่ทันบอกเพิ่นว่าวันที่31เพิ่นจั่งสิปล่อยหรือวันที่1จั่งสิปล่อยนี่
อืมค่ะล่าสุดเพิ่นให้ 25เนาะ
25 แม่นแม่นแต่นั้นเพิ่นมาเปลี่ยนอันเป็น178 89 14 23นี่225เพิ่นบ่ทันปล่อยแต่เจ๊แดงสืบวงในมาแล้วเพิ่นสิปล่อยวันที่10 31แล้วก็
จ้ะ จ้ะ อืม
หวยปู่364นี่ได้
ได้ 64620
64 620ก็ตรงกันกับหวยอันนั้นบ่
แม่น
หวย60ที่เพิ่นเลขฝาโลง
แต่เพิ่นฝันได้ 20เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้าไปหาปู่ 364ค่ะ
ฝันได้ 20อันนี้เพิ่นเสี่ยงเซียมซีได้บ่64นี่
อืมค่ะค่ะ
เพิ่นฝันได้ 620แต่ว่าเลขเพิ่นมาเฮ็ดเอานั่นเด้จั่งถูกนะ ตัวใดมื้อนี้สิไปถามนำกัน
อืม ค่ะ
เลขที่เพิ่นเฮ็ดเอาแต่เก่าน่ะแต่ก่อน442มันก็มาจั่งซั้น บัดนี้364นั่นมันก็มาจั่งซั้นก็ตัดเลนมันก็ถูกตาราง
ค่ะ
นี่แต่ว่าอันนี้เป็นเลขเสี่ยงเซียมซีนี่เป็นเลขฝันมันบ่แม่นเลขเก่าเราที่เราได้มาเดะ
จ้ะ
เออ หวยฟันธงนี่อ่านให้ท่านผู้ชมฟังแล้วบ่
หัว หวยฟันธง มาจากไสนี่
ฟันธง
อ๋อฟันธงก็คือแบบเจ๊แดงมั่นใจเน้นๆเนาะค่ะ
เออแม่น แม่นเพิ่นให้มา
อืมค่ะ
718 781 817เน้นไปเลย17นี่ฟันเอาเลยล่างนี่53นี่ซื้อตัวเดียวนี่53ไม่ต้องกลับ โอ้ประหัดมันไปเมาอันนี้มาก
ค่ะ
พอดีละให้มันไปกดเงินให้นำ นี่ อ่านให้ท่านผู้ชมฟังว่าน้ำปูปูเอ้ยขอเจ๊แดงขอ
ได้ 17อีกแล้วแม่นบ่
เออได้17เสียงเซยมซี่อยู่วัดปูชีปะขาวได้17
อืมเอาล่ะ17ก็สิมีตรงกับปู่578เนาะ
บัดนี้ ไปเสี่ยงเซียมซีอยู่อั่น อยู่หลักกิโลก็ได้14บ่แม่นบ่
อืม
บัดนี้มาเสี่ยงอยู่อั่น วัดผีเรือล่มก็ได้14บ่แม่นบ่
ค่ะแต่เน้นๆแม่น
ประมาณนี้ล่ะได้แต่หนึ่ง
แต่เน้นๆงวดนี้ก็17เนาะ817 18เนาะค่ะ
แต่ว่าหนึ่งคนมาแรงหลายก็เลยสิแปลเป็นศูนย์บ่เนาะ
เนาะเราก็บ่แน่ใจบ่แน่บ่นอนเนาะจ้ะ
บ่แน่ใจคือกัน ก็เอาตามนั่นละ ก็ซื้อตามเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าหนึ่งก็คือหนึ่ง
ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องสีนก Channel นะคะ กดติดตามให้นำแน่เด้อค่ะ อันนี้ก็จะสรุปหวยนะคะ
โถอะไรกัน
ค่ะ อันนี้หวยลุงเสงก็จะมาประมาณนี้ค่ะ
ของแม่น่ะ นี่ละเอาเสียบรถเสียบ
569 ทำเป็น6กลับได้เลยค่ะ
อืม
โถนี่ไง
บ่แม่นหยัง
69 569 ก็ให้มา3ตัว
แล้วบัดนี้ โอ้ยคือบ่บอกมันก็สีเดียวกันเนาะ
อันนี้วัดหลวงปู่ ที่งวดที่แล้วได้88นะคะ
ก็นำหมดละ
งวดนี้มาแล้วค่ะ69 69 969แล้วก็ 34ค่ะ
กินบ่ได้ชาเย็นเนี่ย
เอาปู578ก็ได้ลงคลิปไปแล้วค่ะ ก็เน้นๆมาก็จะ71นะคะ
ชาเย็นกินไม่ได้
01 11 14นะคะ เน้นๆก็จะ71ค่ะ
นี่กินบ่ได้
แก้วมันคือกัน
ปริศนาปูเนืองก็นกจิบน้อย7ตัวบิน
มันก็สีคือกัน
ข้ามหนองน้ำตาย1ตัวนะคะ ก็น่าจะเป็น71นะคะ ที่แบบ นกก็1เนาะ นก1ปะ
อืม
ค่ะ ก็จะเป็นประมาณ71นี่แหละค่ะ ปริศนาปูเมือง แล้วแต่ผู้ใดสิตีเอาเนาะค่ะ แล้วก็ ปู364ได้มาแล้ว64แล้วก็620ค่ะ เลขฝันของปู่ก็จะเน้น20นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปหาปู่ที่วัดนะคะ
เออบอกเงินไปใส่แปลงปาก
เดี๋ยวเราจะไปถามปู่อีกครั้งค่ะ แล้วก็ เจ๊แดงก็จะไปเสี่ยงซิมซีนะคะ งวดที่แล้วได้11ค่ะ งวดนี้ก็จะตามต่อนะคะ มีท่านผู้ชมหลายท่าน รอ ค่ะ แล้วก็หวยฟันธงงวดนี้นะคะ ฟันธงก็คือเน้นๆที่จะมานะคะ คาดว่าน่าจะมาก็ประมาณ7 8 1 7 8 1 1 8 1 7ค่ะ ล่างก็จะเป็น52 25 53ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ